คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
เรื่องครอบครัวจ้ะพี่มีโอกาสจะได้ทำงานฮะ เรื่องครอบครัวแต่ถามเรื่องงานหรือกิจการกับแฟนไหมอ๋อเรื่องเดียวกันใช่ไหม เรื่องครอบครัว มันเรื่องเดียวกันเหรอเรื่องงานกิจการ มันเป็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะพี่อยากทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยอะ โปรเจกต์เยอะมากเลย เนี่ย แต่ว่า คือมันไม่ได้เป็นแค่คนคนเดียวในการตัดสินใจอะมันเป็นปัญหาหลายๆคนที่มันเป็นเรื่องของ มันไม่ได้ทำแค่กับแฟนนะแต่ว่ามันมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าจะได้ทำกับแฟน ได้ทำกับแฟนไหม ขอดูเวลาก่อน ณัฏฐ์ว่ามัน ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ณัฏฐ์ไม่รู้ว่างานนี้มันคืออะไรหรืออะไรยังไงแต่ณัฏฐ์รู้สึกแค่ว่ามันวุ่นวายแล้วก็ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนา ต่อให้มันได้มันก็ต้องได้มาในแบบมันเหนื่อยอะ ณัฏฐ์ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องอยากได้งานนี้อะ ณัฏฐ์ไม่รู้แต่ว่าณัฏฐ์รู้แค่ว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจเราอะ ถามว่าถ้าเกิดว่าได้งานนี้ทำงานนี้กับแฟนแล้วมันจะเป็นอย่างไรมันจะดีหรือไม่อย่างไร มันดีนะ พี่สายพินดูไพ่ใบนี้ดี มันเป็นไพ่ของการแบบใช้ความรักใช้ความเมตตาแต่ถ้าเลี้ยงปูนานี่มันคนละฝั่งเลยนะ อ่ะพี่อยากเลี้ยงปูนาขายจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่ตอบมันจะไม่ตอบ คือณัฏฐ์ไม่ได้สนับสนุนให้คน แต่ถามว่า มันมีคนที่สามารถทำอาชีพนี้ได้ไหมตามโหราศาสตร์อ่ะมันสามารถดูได้ก็คือดูจากวันเดือนปีเกิดดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนนี้ณัฏฐ์ดูให้ไม่ได้ เพราะว่าณัฏฐ์ไม่รู้วันเดือนปีเกิดแล้วมันต้องใช้การคำนวณ ซึ่งถามว่า มันเป็นโอกาสของพี่เขาละกันนะมันเป็นโอกาสของพี่เขา ฉะนั้นเนี่ยณัฏฐ์ถือว่า ณัฏฐ์ว่าโดยเนี่ยโอเคไพ่3ใบเนี้ยที่ณัฏฐ์เปิดได้มาของพี่สายพินอะจริงๆอะคือ มันไม่ได้ทำคนเดียวอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำได้แล้วมันดีไหมมันดี โอเคไหม แต่โดยรวมแล้วอะณัฏฐ์ว่า 80% เลยที่มันจะสำเร็จ โอเคไหม แต่ณัฏฐ์อยากจะบอกแบบนี้ว่าด้วยอาชีพที่มันเป็นการทำลายชีวิตของเขา อยากให้พี่อะ ทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆพยายามรักษาศีลแล้วก็พยายาม มันต้องแลกกันนะ พยายามปล่อยสัตว์ต่างๆปล่อยสัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันต้องเป็นอาชีพนี้จริงๆอ่ะเราก็มันก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าก็ขอให้ทำบุญเยอะๆแล้วก็อย่าเบียดเบียนใครนะสำคัญที่สุดเลยอันเนี้ยครับผม คนในครอบครัวใช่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 คือมันไม่ได้แค่คนคนเดียวค่ะถามว่า มันจะเราจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังนะแต่ว่าถามว่าอาชีพนี้มันเลี้ยงตัวได้ไหมมันเลี้ยงตัวได้ ถวายสังฆทานทุกเดือนปล่อยสัตว์ทุกเดือนสวดมนต์กรวดน้ำทำบุญเยอะๆณัฏฐ์บอกเลยเพราะว่ามันจะมีผลกับลูกหลานของเรา มันต้องแลกกัน อันนี้นั้นไม่ได้พูดให้รู้สึกไม่ดีนะแต่นี่คือผลจากการกระทำทุกอย่างมีเหตุมีผล ฉะนั้นถ้ามันต้องทำ ทำไปก่อน แต่ถ้าหากว่ามีช่องทางอื่นทำก็ทำช่องทางอื่นด้วยที่มันไม่มีการเบียดเบียนสัตว์ณัฏฐ์ไม่อยากให้ค่อยทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเงินร้อนนะคะคนในบ้านจะเจ็บป่วยโดยเฉพาะเรื่องแบบ เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการเจ็บป่วยในครอบครัวลองไปสังเกตดูถ้าใครทำอาชีพแบบเนี้ย มักไม่ค่อยสมประกอบมันจะมีเหตุแบบขาหักแขนหักพิการอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่มีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยฉะนั้นถ้ามีอาชีพเสริมอย่างอื่นให้ทำทำไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทำบุญเยอะๆมักเข้าใจค่ะด้วยสภาวะของการใช้ชีวิตเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอาชีพที่มันจะต้องทำก็คือต้องทำนะเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะเชื่อแบบนั้นใครที่มาเจอนะชีวิตต้องเปลี่ยน
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ